วายเข้าแบบวาย2แถวครับ วาย3แถวเฮ้ยเต็มหน้ากระดานมาก3,300ครับโอ้โหไม่มีตัวคูณเสียดายมากนะ วายเข้า3แถวโคตรสวยครับมาอีกแล้วครับ วาย2แถวฮะตอนนี้
คำเตือน รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กๆ อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
แล้วเข้ามาสู่เกมนินจาซามูไรครับไปฮะ bet 120แล้วกันนะครับหมุนไปครับ bet 120ไปครับ นะมีทุนมา 50,000 นะกลัวอะไรฮะ480สวยครับดอกนี้ไปครับ วายเข้าอีกแล้วฮะเกมนี้นะมีคอมเมนต์มาน้อนๆคอมเมนต์มาบอกว่าพี่เนนจัดเกมนินจาซามูไรให้ดูหน่อยก็จัดให้ครับก็จัดให้เลยครับ bet 120ไปนะครับ นะกลางๆไปครับกลางๆไปนะ ได้ไม่ได้ดูเอานะครับจัดไป ขอเกมขออะไรกันได้นะครับสามารถตามได้นะ ใต้คอมเมนต์นะครับมีลิงก์อยู่ scatter นิดเดียวครับ ไปฮะ เป็นเกมนิยมเหมือนกันคูณ2ไปครับโอ้โหไม่ไหลนะวายเข้าอีกแล้วครับสวยครับ240ครับ จัดไปยังไหลเรื่อยๆนะครับนะแต่ว่ามันก็ขาดทุนอยู่นะไหลขาดทุนนะครับ990ครับสวยครับ144จัดไป นินจามาอีกแล้วฮะ คูณเท่าไหร่คูณ2 276คูณ2ไป552ครับ ไป186ต่อยาวๆไปต่อยาวๆไปนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับนะเจ็บคอช่วงนี้พี่เนนเจ็บคอนะครับสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะ ต้องการเกมอะไรคูณ3สวยครับโอ้โหคูณ3ฮะ1,548ครับดอกนี้แจ่มๆไปฮะ เฮ้ยมันคูณดีนะถือว่ามันไหลดีคูณดีนะครับ ตอนนี้มีกำไรนะมีกำไรอยู่นะ ต่อเนื่องไปต่อเนื่องไปถือว่ายังมีกำไรครับตอนนี้ อย่าไปกลัวอย่าไปหยองครับเล่นแล้วกล้าลุ้นกล้าเสี่ยงนะครับได้แล้วเอาออกได้แล้วถอนนะครับ นะอย่าไปท้อนะครับอย่าไปท้อต้องอดทน ไปสวยครับ เพิ่ม bet หน่อยแล้วกันนะครับ bet 200แล้วกัน bet 120รู้สึกว่าไหลไปค่อยดีเท่าไหร่ scatter มาที่เข้า200ทีวะ scatter มันต้องอย่างนั้นครับ bet 200 scatter เข้าทันทีครับ9หมุนไปครับ แจ่มแจ่มมาฮะ โอ้โหจังหวะมันได้จังหวะมันดีมากๆเลยครับ พอเปลี่ยน bet ก็มาเลยครับ ไปครับ คูณ3หมุนแรกครับสวยมาก600ครับ600หมุนแรกรางวัลรวมตอนนี้ครับ คูณ3อีกโอ้โหได้300ฮะถือว่าแจ่มอยู่นะครับเหลืออีก7หมุน ไปครับอีก6หมุน คูณหนักๆหน่อยดิ คูณ3มาโอ้โหไม่มาครับ ได้คูณ3แล้วยังไม่มาถือว่าไหลดีอยู่นะ วายเข้าอย่างนี้ครับวายเข้าแบบวาย2แถวครับ วาย3แถวเฮ้ยเต็มหน้ากระดานมาก3,300ครับโอ้โหไม่มีตัวคูณเสียดายมากนะ วายเข้า3แถวโคตรสวยครับมาอีกแล้วครับ วาย2แถวฮะตอนนี้800ไม่มีตัวคูณนะครับนะถ้าการ์ดแดงไม่มีตัวคูณนะครับแต่มันลุ้นวายนะว่าวายจะเข้ากี่แถวนะครับ อีก2หมุนครับอีก2หมุนนะตอนนี้รางวัลรวม 5,200 ครับมาแล้วฮะตัวคูณครับคูณ5มาสวยครับขอให้ได้ ได้การ์ดมาเพิ่มครับ ได้การ์ดมาเพิ่มนะ คูณ3มาวายสวยครับคูณ3ไป690ครับดอกนี้ เลือกตัวคูณมาขอคูณ5ทิ้งคูณ3ไม่เป็นไรครับวายเข้าสวยครับ866 2,580ครับสวยมากฮะ แล้วมาเลือกวายดอกนี้ครับ หมุนสุดท้ายวายเข้ามา1แถว2แถวครับ โอ้โห 2,200 ไม่มีตัวคูณเสียดายมากครับรางวัลรวมตอนนี้ 1670 ครับหมื่นแตกเป็นที่เรียบร้อยครับรออะไรล่ะฮะ รออะไรล่ะครับถอนและเอาออกแล้วไปใช้จ่ายกันเลยดีกว่านะครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เนนด้วยละกันนะครับใครจะตามใต้คอมเมนต์นะครับใครอยากพูดคุยอะไรใต้คอมเมนต์พิมพ์ได้เลยสามารถขอเกมได้ สำหรับคลิปนี้พี่เนนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ